กูกลับทันไหม ลาแล้วนิสพบกันที่ Paris
ซ่อนแอบอยู่ตรงไหนโลกนี้มันกว้างนะ ไปแอบอยู่ตรงส่วนไหนรู้ไหมฉันหาไม่พบเลย เหมือนว่ามันไม่มีวี่แววบางคนที่เจอก็ไม่ใช่แนว เธอหากยังเป็นแบบนี้ฉันคงคลาย
โย ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนะ
ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วครับ อีก5 นาที2 ทุ่มแล้ว
<laughs> ดูทุกคนดู2 ทุ่มดิ ตอนนี้เราอยู่กันที่
หอไอเฟล
ดูข้างหลังดิ เดี๋ยวพาไปดูใกล้โอเค
เราอยู่กับมิสเตอร์ไอเฟลครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
มิสเตอร์ไอเฟล
Paris
Yep.
yeah ยังไม่ได้ถ่ายคลิปไหนเมื่อวานเลย ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวจะไปสรุป vlog ให้ vlog นี้อาจจะเป็น vlog สั้นๆ แต่ว่าเราจะเริ่มต้นกันที่ไอเฟลนะครับ
Yep.
เดี๋ยวเจอกันที่
ไอเฟล
Paris. Yo! Oh my god! Oh! Oh my god! Oh! Whoa, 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 whoa. Yo, wait. Whoa! Oh! <laughs> What? <laughs> Bye! Goodbye! สวัสดีครับผมนินจา for what 14 สวัสดีครับผมเมนี่ครับ
เปเปอร์เพียร์ยิมครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ Disneyland yeah แค่เปิดอันแรกก็ fulfill แล้ว โอ้ Ratatouille เมื่อกี้เราไปร้านอาหารกุสโตมา ไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ POV หนูท่อ แค่เปิดอันแรกก็ดีแล้วอ่ะ
สนุกสนุกดีมาก
อ่ะต่อไปเราไปไหนนะคุณรัฐ
เดี๋ยวเราจะไป Crushes Coaster.
Coaster โอ้
Crushes Coaster.
Crushes Coaster Oh my goodness เฮ้ยที่นี่ดีมากเลย แล้วอากาศดีมากด้วยนะ แต่หนาวไปหน่อย
โอ้เมื่อเช้าหนาวกว่านี้
จริงครับ แต่ว่าเรามีหนึ่งท่านที่ไม่หนาวเลย
ร้อนจะตาย
<laughs> แล้วดูคนนู้นนะ
หนาวจะตาย
<laughs> หนาวจะตายโอเค เดี๋ยวเราไปเครื่องเล่นต่อไปกันครับผม Bye bye, are you ready?
Okay, I'm ready.
<laughs>
I'm all ready.
Are you ready?
แน่นอน
Yeah. Okay. I'm ready to. Yeah. ตอนนี้เราเข้ามาข้างในเต่าซิ่งนะครับ ผมจำชื่อมัน
ตังแพงเพราะว่า คิวธรรมดา
What? อ่ะ
100 นาที
Oh my gosh.
ฮะ
ของเราอ่ะ ชั่วโมง 20
ชั่วโมงกว่า แล้วเขาก็ต่อกันนะ
โอ้
เอ้า
ก็เขาก็รอได้ไงใช่ไหม คิวธรรมดาตรงนู้น รอ1 ชั่วโมง 20 นาที
ตอนนี้นะ
แต่พวกเราแต่พวกเรา
100 นาทีอ่ะ
pass คิวครับ
บอกพวกเราถึงแล้ว
เอาเหี้ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่1 ชั่วโมง 20ดิมันเป็น1 ชั่วโมง 40 นาทีดิเพราะมัน 100 นาที
เออเกือบ 2 ชั่วโมงอะ
ใช่
นานมากอะ
สดมาก
No.
ถูกแล้วก็1 ชั่วโมง
วันนี้เราจะมาจำลองเป็นเต่าซิ่ง <laughs> ไม่รู้จะได้ถ่ายไหมนะ เพราะว่าน่าจะเครื่องแรงน่าดูเลยอะ น่าจะไม่ได้ถ่ายแน่ๆเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกัน ผมไม่ชัวร์เลย How are things down under? ครูอาร์ตไอ้ down under มันคืออะไรนะทำไมมันแปลว่าใต้ทะเลเหรอ
Down ไม่ใช่ครับ Down under เขาฝรั่งเขาจะเรียกคือ เรื่องนี้อะที่เขาเจอเต่าอ่ะ
อ่าฮะ
มันอยู่ออสเตรเลีย
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็ Down under เขาเรียกเขาจะเป็นคำเรียกของออสเตรเลีย
โอ้
So they say, "How are things down under?" คือแบบ ที่ตรงนั้นอะมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
สบายดีไหม
อ๋อ how are things down under?
อ่า
อ๋อจำได้แล้วในฉากไงที่มันอยู่ในตู้อะแล้วก็ถามว่าข้างล่างทะเลเป็นไงบ้างอะใช่ป่ะ
ไม่ได้ข้างล่างทะเลแต่ว่าที่
ข้างล่างมหาสมุทร
ที่
ออสเตรเลีย
อ่าใช่ใช่ที่บอกว่า
ออสเตรเลียเป็นไงบ้าง
ตรงนั้นเป็นไงบ้างเนี่ยตู้ตัวที่โดนจับอะมันถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยจำได้แล้วจำได้แล้ว
Yeah. คือได้จะถามอยู่ว่าจะเป็น How are things in Thailand?
อ๋ออ๋อ I
Down under.
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เออ
แต่นี่เขาเรียก How are things down under?
ที่นั่นเป็นไงบ้างอย่างเงี้ย
Oh, it's great.
จำได้แล้ว
เก็บความรู้เยอะๆเลยนะครับ
มานี่ได้ความรู้เยอะอยู่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู reaction หลังจากเล่นจบแล้วกัน How's going? <laughs>
แสบคอไปหมดแล้ว
<laughs> ลงมาไม่พูดไม่จาเลยน้องกู <laughs> I love it too.
I love it. We
<laughs>
ไปตรงๆกันได้แต่หันหลังกูไม่เอาเลย
ไม่ ตอนแรก
นั่งหลังกัน
ตอนแรกไอ้บอกเพเปอร์เฮ้ยเราเริ่มนั่งหันหลังไหมที่บอกโอ้ยอยากนั่งข้างหน้าไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยใจ มันไม่มีนะครับ
<laughs> น้องผมไม่ไหว
โอเคแหละ
แย่ นั่งหลังอ่ะ หุย นั่งหลังโคตรสุดอ่ะหุยมันจริงมันจริงมันจริง โอเคครับขึ้นเล่นต่อไป Let's go, boy.
Let's go go แหละ
<laughs> Look at this. This is a Hollywood Tower. Oh my goodness, I love it. It's a lot of people.
เติมเต็มชีวิตเลยอ่ะทุกคนแบบมัน fulfill มากอ่ะ
ไปไหน
เออว่าไปไหนวะ เฮ้ย เราจะเข้าไปที่นี่กันนี่ เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในก่อนนะ มันคือโรงแรมอะไรอ่ะ
มันคือเป็นโรงแรมสมัยเก่า แล้วมันมีเหตุการณ์ โรงแรมแบบ ใช่
Horror เหรอ อุ้ย Pepper, how are you? <laughs> I think you and it's not okay.
Get off.
<laughs> ทุกคนมันดีมากอ่ะ มีรูปด้วยเหรอ <laughs> นี่มีรูปให้ดูนะ ผมก็ไม่เกี่ยว
แล้วดูนินจามอยอ่ะ
ผมไม่รู้ว่ามันคือกล้องไงก็เลยมอง
แมนแมนดูแล้วแมน
<laughs> หลุดไปแล้วเวอร์จัด มันดีมากอ่ะแบบ feel มันดีจัดเลยอ่ะ วิแล้วที่นี่ดีมากเลยแบบทุกอย่างทุกเรื่องเล่าทุกแบบทุกอย่างที่เขาทำมันดีมากอ่ะเฮ้ยมีของให้ซื้อได้ด้วย เทียบเลย เนาะ Very cool, I love it, yeah. โหดูดิ มีโซนของใช้ด้วยอ่ะเอ้ยมีรูปนะ Picture if you will. Okay, again, please.
แต่มันแรงมากเลยเนี่ย
<laughs> อียอเฮ
อีโยเฮ
<laughs> That's cute. <laughs>
Yeah.
That's cool. Say something.
Good night.
What?
ยิ้มไทยไง
Oh, okay. What? In ไทยก็ยังไม่เย็นน้อง
ของแอนแมนเหรอ
ครับ
Look at this. มันยิ่งใหญ่มากอะแบบเขาทำดีอะทุกคน ผมรู้สึกถึงความแบบยิ่งใหญ่อะโอ้
นี่
Web shooter โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในละ
มันคงไม่มีอะไรแบบทำให้ฉันกรีดขนาดนั้นหรอก
<laughs>
แม่งอ๋อ
Look at that, Peter Parker. แต่วันนี้เราจะมาช่วยปีเตอร์พาร์เกอร์กัน เพราะว่าปีเตอร์พาร์เกอร์ทำผิดพลาดใหญ่หลวงมาก เขาสร้างหุ่นยนต์ผิดไปเยอะเลยอะดังนั้นเราจะไปช่วยเขากันครับวันนี้ Let's get it. เอาแล้ว
Purge et rallume l'unité centrale et les générateurs.
อันต่อไปคืออันที่โหดที่สุด
Remember, recruits, we're all counting on you.
มันคือความผิดพลาด
<laughs>
เราไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามานี่
คือนายต้องลองไง
อีกแล้ว
<laughs>
นี่ไง
อันนี้งั้นดู before ไว้ เดี๋ยวเราไปดู after หลังจบอีกที นี่ขนาด before นะ
นี่ฟอยล์ยังเดือดขนาดนี้เลย
ไฟฟอส
Pepper, how you feel? Pepper, how you feel?
สนุกอะไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเอากลายเป็นทรงเนี้ย
เฮ้ยมันมากมันมาก อันนี้มันมาก มันจริง
มันมาก
นี่แหละครับคือค่าคือความเร็ว
เมื่อกี้พยายามบอกตัวเองว่ากูคือไอรอนแมน
<laughs> เฮ้ยเร็วมากมันมาก อันนี้ไฮไลท์ อันนี้ของจริง เห็นนี่ปะ เห็นนี่ปะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบน อันนี้ของจริงน้อง ธรรมดาไหม
ธรรมดาธรรมดา
โอ้ชิวน้องเนี่ยดูหน้าไว้ ดูให้เบิ้งเขาไว้
ของแท้
ของแท้
นี่ล่ะนี่ล่ะทะเบิง
เออ เดี๋ยวทาเบิงนี่แล้วมูเขาสิขึ้นไปที่พุ่น พุ่นแล้ว ภาษาอีสานก็มาไว้ ถ้ายังนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง กูกลับทันไหม โอ้ง่าย easier <laughs> โคตรมันแต่ตอนเนี้ย
มันมาก
top one ของเรายังเป็น
เต่า
เต่ายังเป็นไอ้เขาเรียก
น้องเต่าซิ่ง
เออต่อซิ่ง ยังเดือด ต่อไปเราต้องไปดูโชว์นี่
ใช่ครับพี่สติ๊ดครับ
โอเค let's go ว้าว
When now they know,
โอ้
let it go, and I rise like the break of dawn. Let it go, let it go. Not perfect girl is gone. Here I stand in the light of day. Let the storm rage on. Cold never bothered me anyway.